โอ้ย อากาศดีมื้อนี้ มาซอยแม่ย่าดำนา แม่ย่า มาซอยดำนา
ผู้ใดบอกให้มาเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลยมาซอย
ปวดหัวตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าว กินยาพาราเบิดสองกระปุกล่ะ
โอ้ แสดงว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อ มาซอยแล้วบ่ต้องห่วง มาซอย มาซอย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เมื่อย มา ไหว้จักหน่อยแหน่ โอ้ย สิเป็นลม ดำจั่งใดนี่แม่ย่า
ดำยาวไปเลย
ดำยาวไปเลยบ่
จ้า
เอา คือบ่มีน้ำ
ดำไปเลย ดำยาวลงไปพุ้น
อยู่นี่คือบ่มีน้ำ ดำจั่งใดคือสิดำได้
รำคาญเด้
ผู้ใดว่าได้ยินเสียงหยังรำคาญ รำคาญ อ่ะ ถือไว้ไปเนี่ย
แล้วบ่น้อปีนี้
หึ อิหยังเกาะ
นายแม่ไม่ต้องห่วงครับ วันเนี้ยผมเตรียมแผนไว้แล้ว นายแม่ไว้ใจผมได้เลย
รับรองมื้อนี้แม่ย่าประทับใจแม่นบ่
รับรองวันนี้แม่ย่านายแม่ประทับใจแน่ครับ
เอา มื้อนี้จัดเลยมื้อนี้ ก่อนแรกเฮาก็ขอไว้เนี่ย ฉลอง ฉลองให้กับการดำนาครั้งแรกของชีวิต โอ้ คือฝนสิตกแท้วะ แม่ย่า ดำจั่งใดค่ะ ดำจั่งใดคะนี่
ดำยาวลงไปเลย
ดำยาวลงไปเลย
จ้ะ
ดำจั่งใดอันบอดี้การ์ด ดำลงไปเลยบ่ เอามือจุ่มลงไป เอามา กล้ามาลูก หว่านลงเลยบ่ เฮ็ดจั่งใดนี่
แม่เป็นไหมนี่
จักแล้ว จั่งใด เอาลงฮูใด นี่บ่ ยาวลงไปเลยบ่ ประทับใจแน่นอนเนาะมื้อนี้ เอาแม่ย่า มันคือดำยากแท้เดี๋ยวนี้ มันคือลมแท้ นะแม่ย่า แม่ย่า มันคือลมแท้
รำคาญ
อิหยัง เสียงผู้ใดว่ารำคาญ แว่วๆ ว่ะ
แล้วบ่บุปีนี้ก็ได้ ดำจั่งซี้
แม่นอยู่ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ ฤดูฝนมันมาจั่งใด มันบ่ตรงตามฤดูบ่ มันคือสิบ่แล้วปีนี้ ยาวมาเลยบ่ ประทับใจแน่นอนเนาะ ตามแผน เอาจับแน่ ขึ้นไปบ่ได้ ยาวไปเลย เดี๋ยว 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 ลงไปเลยบ่
ยาวมาอีก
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 มันคือตุ่ม มันคืออันนั้นแท้ โอ้ย ดำยากอีหลีว่าดำนานี่ โอ้ โอ้ย
เฮ็ดอีหยังอยู่หั่นน่ะ
เอ้า แม่ย่าบอกว่าให้ดำยาวลงมาแหม
นาผู้อื่นเด้นั่นน่ะ
เอ้า เพิ่นคือบ่มีป้ายบอก จั่งสิต้องไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านเด้นี่ โอ้ ต้องไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านเด้นี่ เป็นหยังคือบ่มีป้ายบ้านเลขที่ว่านาไผเป็นนาไผ